หากจะถามว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากโชคดีหรือเปล่า คุณคงไม่ปฏิเสธใช่ไหมคะ ใครๆก็อยากเป็นคนที่ได้รับโชคดีด้วยกันทั้งนั้น แล้วคุณรู้ไหมคะ ว่าความโชคดีเราสร้างเองได้ วันนี้ครูเก๋มีโอกาสได้อ่านหนังสือของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี ที่มีชื่อว่ากฎแห่งความโชคดี เรามาฟังกันเถอะค่ะ ว่าเราจะสร้างโชคดีด้วยตัวเองได้ยังไงบ้าง ข้อที่ 1 โชคดีเกิดจากการเตรียมความพร้อม โชคไม่ได้เป็นเรื่องของความบังเอิญ แต่มันเกิดจากการเตรียมตัวที่ดี อาจารย์บัณฑิตได้บอกเอาไว้ว่า หากเราเตรียมพร้อมในสิ่งที่เราสนใจ หรือสิ่งที่เราถนัด โอกาสที่เราจะเป็นคนโชคดี จะได้มาโดยอัตโนมัติค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราอยากได้งานที่ต้องฝึกการใช้ภาษาอังกฤษ ถ้าเรารู้ว่าบริษัทนี้ต้องการคนที่มีคุณสมบัติข้อนี้ หน้าที่ของเราไม่ได้รอว่าเมื่อไหร่เขาจะมีการประกาศรับสมัครงาน แต่หน้าที่ของเราคือต้องฝึกฝนภาษาอังกฤษเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้น แม้จะยังไม่มีโอกาสในตอนนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บริษัทต้องการคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ คนที่มีความพร้อมกว่า คนนั้นจะได้โอกาสทันทีค่ะ ข้อที่ 2 สร้างเครือข่ายที่ดี ความโชคดีมักเกิดจากคนรอบตัว เพราะคนเหล่านี้คือผู้ที่แนะนำโอกาส ช่วยให้เราได้เจอในสิ่งที่ดีในชีวิต การมีเพื่อนหรือมีเครือข่ายที่ดี เหมือนเป็นการเปิดประตูสู่ความโชคดี ตัวอย่างเช่น การร่วมกิจกรรมหรือคอร์สอบรมที่เกี่ยวข้องกับงานของเรา อาจจะนำเราไปสู่การเจอคนที่สามารถผลักดันให้เราได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเอง โอกาสในการทำธุรกิจที่เราต้องการได้ ข้อ 3 เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นบทเรียน อาจารย์บัณฑิตเล่าว่า ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่มันเป็นบทเรียนที่ช่วยให้เราต้องเตรียมพร้อมให้ดียิ่งขึ้น การเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด จะช่วยให้เราสร้างโอกาสที่ดีกว่าในอนาคต ตัวอย่างเช่น ถ้าเราสอบไม่ผ่าน เพราะไม่ได้เตรียมตัวมากพอ ครั้งหน้าเราก็ต้องรู้แล้วว่าเราจะต้องอ่านหนังสือ ต้องเตรียมตัว ต้องฝึกฝนเนื้อหาให้มันครอบคลุมกับข้อสอบ เราก็จะสามารถสอบผ่านได้ ข้อที่ 4 ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ โชคดีไม่ได้เกิดจากการรอคอย แต่เกิดจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าในช่วงแรกอาจจะดูไม่มีผลลัพธ์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความสม่ำเสมอจะสร้างตัวและก็สร้างโอกาส ตัวอย่างเช่น หากเราอยากเก่งในเรื่องของการเขียน ลองเขียนบทความวันละนิด แม้ตอนแรกจะไม่มีคนอ่าน แต่วันหนึ่งงานของเราจะกลายเป็นโอกาสสำคัญได้ ข้อ 5 คิดบวกและเชื่อมั่นในตัวเอง โชคดีมักจะเกิดขึ้นกับคนที่มีพลังงานบวก เพราะการคิดบวกช่วยให้เรามองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ อาจารย์เน้นย้ำว่าความเชื่อมั่นในตัวเองคือจุดเริ่มต้นที่ดีของการสร้างโชคดี ตัวอย่างเช่น ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราจะมองเห็นวิธีการและลงมือทำในสิ่งที่คนอื่นอาจไม่กล้าทำ เช่น การนำเสนอไอเดียใหม่ๆในที่ประชุม การรับทำธุรกิจ การนำเสนอ branding หรือสิ่งที่เป็นทักษะใหม่ ถ้าคุณมั่นใจคุณจะทำได้ คุณจะตอบรับสิ่งนั้นแล้ววิธีการมันจะตามมาค่ะ ข้อที่ 6 อย่ากลัวที่จะเริ่มต้น การเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ อาจจะดูไม่น่าตื่นเต้น แต่อาจารย์ย้ำว่าความโชคดีหลายครั้ง เริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อยที่เราทำอย่างตั้งใจ ตัวอย่างเช่น การเปิดร้านค้าออนไลน์เล็กๆในวันหยุด อาจจะกลายเป็นธุรกิจที่ใหญ่โตในอนาคต ถ้าเราให้ความสำคัญกับคุณภาพและความใส่ใจ ข้อที่ 7 ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ โชคดีมักจะเกิดกับคนที่ยืดหยุ่นและพร้อมปรับตัวอยู่เสมอ เพราะการยึดติดกับวิธีการเดิมๆ อาจจะทำให้พลาดโอกาสดีๆที่เข้ามาได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าธุรกิจเดิมขายไม่ดี ก็ลองเพิ่มสินค้าหรือบริการใหม่ที่ตรงตามความต้องการของตลาด อาจจะทำให้เราได้พบความสำเร็จในแบบใหม่แบบที่ไม่คาดคิดก็เป็นได้ เห็นหรือยังคะว่า 5 ข้อนี้เป็นวิธีการสร้างโชคดีที่เราเองก็สามารถทำได้ ครูเก๋เชื่อแน่ว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เตรียมพร้อมเพื่อรับโอกาสใหม่ๆ เพื่อเตรียมพร้อมรับความโชคดี ไม่ว่าความโชคดีจะอยู่ที่ไหน ขอให้ที่ตรงนั้นมีคุณอยู่เสมอค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ